พระธรรมเทศนาแผ่นที่หนึ่งร้อยสี่ลำดับที่สิบสี่ โดยหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีชื่อเรื่องว่า บุพการีทางธรรม
ปีนี้ใครๆก็คาดว่ามันจะหนาวนะ จะหนาวนานและจะหนาวจะเย็น แต่มาถึงจุดนี้เราก็ยัง ไม่หนาวนะอากาศพอดีพอดี อากาศช่วงนี้อากาศพอดีพอดีไม่ถึงกับร้อนหนาว ถ้าได้ขนาดนี้ก็ดี วันนี้เป็นวันที่สิบแปด มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ วันพรุ่งนี้เป็นวัน มรณภาพของหลวงปู่ล่า แต่กี่ปีแล้วนะ สิบเก้าหรือยี่สิบปี แล้วก็หลวงปู่จามด้วยนะปู่จามกับปู่ล่า มรณภาพวันเดียวกันวันที่สิบเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะ หลวงพ่อก็ไม่ได้ใช้ไล่เลียงดู ใกล้เคียงกันมาก มกราเหมือนกัน ที่หลวงพ่อได้ไปจัดงานแต่หลวงปู่จามเพิ่งจากไปเมื่อ สองสามปีให้หลัง เป็นหลวงอา แต่หลวงปู่ล่าเนี่ย เป็นอาจารย์ หลวงพ่อเป็นเนนเนนน้อยนะ เนนน้อยของหลวงปู่ล่า บวชปีสองพันห้าร้อยเป็นสมณเณรอยู่ที่ภูเจ้าก้อ บวชก็อยู่หลวงปู่ล่า แต่หลวงอา ท่านมาเยี่ยมโยมแม่ของคือโยมย่าที่เป็นแม่ชี มาที่ห้วยทรายท่านไม่มีเพื่อนท่านก็เอา เรียกหลวงพ่อที่เป็นเนนเนนใหญ่ อันนี้อายุสิบแปดสิบเก้าปีมาอยู่เป็นเพื่อน จากนั้นท่านก็กลับขึ้นไปเชียงใหม่ รอบหนึ่ง พอกลับลงมารอบสอง หลวงพ่อบวชเป็นพระ ได้มาอยู่เป็นเพื่อนท่านอีก เพื่อท่านจะให้เขาเข้าไปแสดงธรรม ให้โปรดโยม เทศแสดงธรรมให้ยุนคุณย่าฟังคุณแม่ท่านฟัง ท่านก็เอาหลวงพ่อเป็นเพื่อน เข้าไป แสดงธรรม ตอนเย็น เกือบทุกวันนะท่านมา เนี่ยแหละ จากนั้นทั้งสองพระองค์ทั้งพระอาจารย์ทั้งหลวงปู่ทั้งหลวงปู่จามก็ได้จากไปแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อเนี่ยคิดว่าจะไปแต่เมื่อวานเนี่ยนะ จะไป ในงานครบรอบทั้งสองพระองค์ท่าน แต่หลวงปู่จามท่านไม่ได้จัดมาได้สองปีแล้ว แต่แต่ก็สุดแท้แต่สมภารนะท่านก็จัดแบบย่อยๆก็คงจะจัดใหญ่เลยก็คงจะเป็นการฉลองเลย ฉลองพิพิธภัณฑ์ของท่านพร้อมเลย แต่หลวงพ่อก็ไม่ว่าเพราะเหตุเพราะว่าสมภารของเขา ท่านจะเอายังไงก็สุดแท้แต่เพราะเป็นเจ้าของวัด เรากันในฐานะเป็นลูกหลานก็จริงอยู่แต่มันอยู่ห่าง แต่เราไปจัดในวัดของท่านมันก็ดูอะไรมันก็ไม่ถูกต้อง ถ้าสมภารของท่านท่านไม่เอา ท่านก็คงจะมีเหตุผลของเขากระมัง แต่หลวงปู่ล่าเนี่ยจัดทุกปี แต่หลวงพ่อก็ไปทุกปีแต่ปีที่แล้วหลวงพ่อไม่ได้ไปแต่ปีนี้ก็คิดว่าจะไปละ แต่ว่าพอมาถึงจุดนี้ก็เป็นหวัดอีกแล้วทีนี้ เป็นหวัด วันนี้ก็ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าไปอีก หวัดมันก็คงจะถลำลงไปอีกหลวงพ่อก็คิดหนักเหมือนกันนะ เพราะว่าสุขภาพเนี่ย คนแก่อย่างหลวงพ่อเนี่ยถ้าไปเข้าไปนั่งรถ ระยะระยะนาวยาวนาน เป็นสี่ห้าหกชั่วโมง รถแอร์อีกต่างหาก พร้อมที่จะเป็นนิวโมเนีย ปอดบวม แล้วก็น้ำท่วมปอดเข้ามาอีก ผลที่สุดไม่รู้เราจะไป เคารพคารวะท่านหรือเอาไปเป็นภาระให้กับ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทั้งฝ่ายนู้นก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะนั้นการที่จะไปตรงไหนอย่างไร หลวงพ่อต้องคิดแล้วคิดอีกเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าที่จะ พอจะไปก็ไปเลย ต้องคิดจะก่อนว่าไปไหวไหม ถ้าว่าไปไหวก็ไปแต่มันไปแล้วมันเกิดปัญหาข้างหน้า อันนั้นก็สุดวิสัยเพราะว่าเราเดาไม่ถูก เพราะ ชีวิตของเราร่างกายของเรามันเป็นอนิจจังตลอดเวลา มันไม่ใช่เป็นนิจจังเป็นอนิจจังพร้อมที่จะเกิดขึ้นเมื่อไรเวลาใดก็ได้ แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเนี่ยเราต้องดูซะก่อนว่า ถ้าเราไปจุดนั้นจะเสี่ยงเกินไปไหม จุดนี้หลวงพ่อก็ต้องได้คิดเพราะนั้น วันนี้หลวงพ่อคงจะปฏิเสธคงไม่ไปในงานของ หลวงปู่ทั้งสองพระองค์แต่รักเคารพกราบไหว้ เทิดทูนบูชาในพระคุณทั้งสองพระองค์ แต่ที่ยังไงไปไม่ได้ ก็เมื่อไม่นานมานี้ขอศรัทธาญาติโยมก็มานิมนต์หลวงพ่ออีกเหมือนกัน ไปกราบสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดีย เขาจะพร้อมหมดทุกอย่างขอนิมนต์หลวงพ่อไป เตรียมเตรียมพร้อมแล้วนะพร้อมที่จะไปเพื่อผู้ใหญ่แต่หลวงพ่อเดี๋ยวดูร่างกายซะก่อนนะดูสุขภาพซะก่อน เคยไปมาครั้งหนึ่งแล้วประเทศอินเดีย แต่ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันเพราะเป็นสถานที่ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานคือบ้านพ่อใหญ่ บ้านทวดบ้านต้นตระกูล คงจะไปกราบไปไหว้ แต่ว่าดูสุขภาพตนเองแล้วดูชักจะไม่ไหวอีกเหมือนกัน ก็ได้ปฏิเสธไปอีกเหมือนกัน เพราะนั้นเรื่อง การไปที่ไหนก็ตามหลวงพ่อ ต้องคิดดูนะ ถ้าไปแล้ว ถ้าไปเจ็บไข้ได้ป่วย ในจุดนั้นเป็นภาระ ของคนผู้ตามไปด้วยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะ เขาก็จะตำหนิหลวงพ่อโอ้ยหลวงพ่อเอ้ย สุขภาพตัวเองก็รู้รู้อยู่แล้วก็เป็นไปไม่ได้ทำไมมาทำไม ไม่รู้เหรอสุขภาพตัวเองก็น่าจะรู้นะเนี่ย ถ้าเขาคิดถ้าเขาไม่พูดออกมาเขาคิดเพียงแค่นั้นนะ เราก็ เราก็ดูดูแล้วเหมือนกับเราไม่รู้จักประมาณตน เพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะ หลวงพ่อคิดไว้พอสมควรนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน เพราะโลกโลกนี้เป็นโลกอนิจจัง โลกอนิจจังโลกทุกขังโลกอนัตตา ไม่รู้วันมันจะหลุดหล่นลงเวลาใดก็ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ก็ ส่งสั่งสมคุณงามความดีไป ประกอบคุณงามความดีไป สิ่งที่มันไม่ดีอย่าทำ อย่าคิดอย่าพูดอย่าทำในสิ่งที่มันไม่ดี ถ้าคิดทำพูดในสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่ดีนะจะตามมา จะให้ผลมา ตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง ทำคำสอนของพุทธะเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะอยู่ในสถานะไหน เราเป็นพระก็เป็นพระที่ดี เป็นโยมก็ให้เป็นโยมที่ดี อยู่ในกรอบของศีลธรรม เป็นอยู่เป็นฆราวาสก็อยู่ในฆราวาสธรรม ฆราวาสธรรม ธรรมของฆราวาส ถ้าเป็นบรรพชิตก็เป็นบรรพชิต อยู่ในอนุศาสตร์ นิสัยสี่อกรณี นิสัยสี่กิจที่ควรทำของบรรพชิต ให้ถูกต้อง ถ้าเป็นฆราวาสกัน ฆราวาสธรรมธรรมของฆราวาสที่พระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสเอาไว้ ชัดจะสัจจะนะ ขึ้นต้นก็ต้องสัจจะนะ การอยู่ด้วยกันต้องมีสัจจะ ถ้าหาว่าคนไม่มีสัจจะคนหล่อแหละ คนไม่มีความสัตย์จริง การคบค้าสมาคมกันก็คบได้ยากเพราะอะไรเพราะว่าขาดสัจจะ ยิ่งเป็นพ่อค้าพ่อขาย ยิ่งเป็นพ่อค้า ก็ยิ่งไม่น่าเชื่อไม่น่าไว้ใจ เพราะว่าตกลงกันแล้วอย่างหนึ่งพอเอาเข้ามาอีกเป็นอย่างหนึ่ง ขนาด เขียนสัญญาไว้แล้ว ชัดเจนแล้วก็ยังเบี้ยวได้อีก เพราะอะไรเพราะว่าเพราะอะไรเพราะขาดสัจจะทำมาค้าขายด้วยกันไม่ได้ นี่แหละสัจจะของพระพุทธเจ้าท่านเนี่ยฆราวาสธรรมธรรมของฆราวาส การอยู่ด้วยกันต้องมีสัจจะ คือความจริงจังและจริงใจ พูดอย่างไรรับอย่างไรปฏิบัติตามนั้น ธรรมะให้รู้จักข่มจิตของตน การอยู่ด้วยกันการเป็นหมู่เป็นคณะ จะเอาแต่ใจตัวเองก็ไม่ได้ต้องรู้จัก มันมีอารมณ์โมโหโกรธาขึ้นมาความโกรธขึ้นมาไม่พอใจขึ้นมา เราต้องข่มจิตข่มใจของเราเอาไว้ เพราะว่าเราอยู่กับหมู่กับคณะ จะเอาอย่างใจตัวเองไม่ได้ ธรรมะให้รู้จักข่ม แล้วก็ขันติให้มีความอดทน อดทนต่อหน้าที่การงานอดทนต่อกิจการงานต่างๆ ที่มอบหมายให้มาให้เราทำ ถึงจะมันยากลำบาก เราก็พยายามทำด้วย ขันติขันติคือความอดทน คำนี้มันมีมากกว้างขวางนะขันติอดทนต่อ ความหิวความกระหายดินฟ้าอากาศร้อนหนาว ขันติต่อคู่คนติฉินนินทา ดูถูกเกียดย้ำ มันมีมากคำว่าขันติคำนี้ เราต้องอดทนต้องมองเหตุและผล ว่ามันเป็นมาอย่างไรเพราะเหตุไร ต้องดู ถ้าเราไม่มีความอดทนในใจ อะไรเกิดขึ้นมาน้อยๆก็ เสียสมาธิและเสียการปฏิบัติงาน อันนี้ก็ ทำให้เสียการงานได้ต้องมีขันติเป็นพื้นฐาน แล้วก็จาคะสุดท้ายคือจาคะต้องเป็นผู้เสียสละนะ ต้องยอมเสียสละการเสียสละคำนี้นะคือการทานะคือให้ทาน ให้เสียสละกับใคร เราเกิดจากพ่อแม่เราก็ต้องให้ให้การเสียสัจจะกับ ให้จาคะกับพ่อแม่ซะก่อนเป็นอันดับแรกนะ พ่อแม่เลี้ยงดูเรามา เราก็ต้องจาคะให้กับพ่อแม่ของเรา จากนั้นก็จาคะให้ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดที่มีพระคุณสำหรับเรา เนี่ยแต่ละคนแต่ละคนพระคุณไม่เหมือนกันนะ ญาติพี่น้องของเราผู้ใดมีพระคุณเราก็ให้ จาคะ คือเสียสละ ให้กับผู้นั้นดูแลท่านให้ดีพอสมควรตามอัตภาพ นี่แหละ ธรรมของฆราวาสฆราวาสธรรมที่พระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสสอนเอาไว้ ขึ้นต้นว่าสัจจะ สัจจะคือความจริงจังและจริงใจมีสัจจะต่อกันธรรมะรู้จักข่มจิตของตน ขันติให้มีความอดทน จาคะให้มีการเสียสละ ต่อพี่ต่อผู้มีอุปการะคุณสำหรับเรา เนี่ยหลักธรรมคำสอนของพุทธะถ้าเรานำมาประพฤติปฏิบัติแล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่มเย็นผาสุขนะ ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยท่านสอนเป็นหมวดหมู่ สอนเป็นหมวดหมู่สอนเป็นเนื้อหาเป็นสอนเป็นกลุ่ม สำหรับฆราวาส ผู้ที่ทรงฆราวาส ท่านก็สอนอยู่ว่าตระกูลอันมั่งคั่ง ตระกูล คือพี่ผู้ครองฆราวาสเนี่ย ผู้ตระกูลอันมั่งคั่งไม่ตั้งอยู่ได้นานเพราะสถานสี่เนี่ย ท่านทำสอนทำหมวดสี่ หนึ่งไม่แสวงหาพัสดุที่หายแล้ว สองไม่บูรณะพัสดุที่ค้ำค่า สามไม่รู้จักประมาณในการบริโภคสมบัติ สี่ตั้งสตรีหรือบุรุษทุศีล ให้เป็นเจ้าของสมบัติ อันนี้ก็คือตระกูลอันมั่งคั่งตระกูลจะร่ำรวย ขนาดไหนอยู่ไม่ได้นานเพราะสถานสี่ ไม่แสวงหาพัสดุที่หายแล้ว รถหายก็ดีสิ่งของหายก็ดี ไม่สนใจที่ของที่มันหายหายแล้วก็แล้วไป ผลในสุดคนที่จ้องขโมยก็จ้องขโมยสิ ผลในสุดก็เลยของใช้กันพอมันหายมันก็ซื้อมาใหม่ มาใหม่ก็หายไปอีกซื้อมาใหม่ ผลที่สุด คนที่จ้องขโมยขโมยไปเรื่อยทีนี้ ตัวเองก็มีแต่หาเงินผลที่สุด หมดเงินทีนี้ ที่จะซื้อ ทะเลาะวิวาทกันอีกต่างหากแต่กระจุยกระจายกันทีนี้ เพราะอะไรเพราะไม่มีการรักษาเนี่ย ถ้ามันหายไปแล้วก็ใครเป็นคนเอาไป เออมันหายไปได้อย่างไร ใครเป็นคนเอาไป ต้องสืบสอบดูซิ แต่พอสืบสอบดูแล้วท่านั้นนะเขาคนที่เอาไปเขาก็กลัวเลยทีนี้โอ้ไม่ได้เออนี่แหละ ต้องแสวงต้องดูของที่หายแล้วนั่นต้องใส่ใจ เออไม่แสวงหา เออ พัสดุที่หายแล้วเนี่ยไม่บูรณะพัสดุที่ค้ำค่า จะเป็นรถก็ตามเป็นศาลาก็ตามเป็นบ้านพักพาอาศัยก็ตาม ที่มันคล้ำคล้านั่นนะ เราไม่บูรณะไม่ดูแลไม่ซ่อมแซม เสื้อของเราขาดเพียงรูเล็กๆเราก็เย็บไว้ เขาใครจะไปเห็นมัน เราก็ใช้ไปอีกได้นาน แต่เราไม่ดูแลรักษา เดี๋ยวก็เสื้อขาดเดี๋ยวหายไปเลยก็โยนทิ้ง ซื้อผืนใหม่มาอีกทั้งที่มันจะ ประหยัด จะว่ากลับใช้แบบไม่ประหยัดเสียเงินไปอีกโดยไร้ประโยชน์ นี่แหละ ไม่บูรณะพัสดุที่ค้ำคล้า หลังคาเพียงรั่วเพียงรูเดียว น้ำฝนหล่นลงมาแต่ขึ้นไปปิดซะ เอาสังกะสีปิดเอากระเบื้องไปปิด มันก็จบ แต่ให้ปล่อยให้น้ำมันรั่วลงมาพรมข้างล่างก็เสีย พื้นข้างล่างก็ถูกน้ำก็ดันขึ้นมาอีก เตียงอะไรก็เสียหายหมด ผลที่สุด ทั้งที่จะเสียเพียงหน่อยเดียวเสียหายอย่างมากกว่าจะซ่อมแซมเสร็จได้เป็นเงินเป็นแสนเป็นล้านเข้าไปละทีนี้นะ รถของเราก็เช่นเดียวกัน นี่แหละไม่บูรณะพัสดุที่ค้ำค่า ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคสมบัติอันนี้ตัวนี้ใหญ่นะ ไม่รู้จักประมาณตัวตัวเอง ทั้งที่ตัวเองหาเงินมาได้ขนาดนี้ไปกู้หนี้ยืมสินมาพลุงพลัง ผลที่สุดนั่นนะ ไปหาขอคนนั้นไปหา คนนี้คนนั้น เ เพราะตัวเองไม่รู้จักประมาณในการบริโภค เราได้เพียงแค่นี้เราก็บริโภคเพียงเพียงแค่นี้ เออ มันจึงจะถูกนะ เพราะเราหาได้มากเราก็บริโภคมาก ถ้าเราหาบริ บริโภคหาไม่ได้เราจะบริโภคมากได้ยังไง เพราะเราหาได้น้อย เหมือนกับเรา สถานะของเราเนี่ยสมควรแจกจักรยาน แต่เราเนี่ย ดันไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ ทีนี้ทำยังไง ดิ้นเลยทีนี้ผลในสุดหาเงินไม่ทันงวดไม่ทันไปหาปล้นไปหากดไปหาขโมยเขาแล้วทีนี้ ขอพี่น้องด่าไปหมดเลยเนี่ย แต่สถานะของตัวเองสมควรกับมอเตอร์ไซค์ กลับไปซื้อรถปิกอัพ เออซื้อรถเก๋ง ญี่ปุ่นซื้อรถเก๋งฝรั่งเข้าไปเรื่อยเลย เออเกินสถานะของตนเอง เดือดร้อนเลยนี่แหละไม่รู้จักประมาณในการบริโภคสมบัติ ทำให้ตนเองเดือดร้อน เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายไม่มีใครที่จะรู้ สถานะของตนเองว่าเราอยู่ในสถานะไหนในขณะนี้นะ นี่แหละอันนี้หลักธรรมคำสอนของพุทธะที่ท่านตรัสท่านกล่าวไว้แล้วถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนะ เป็นไงเอามาพูดทันสมัยไหมถูกต้องไหม แล้วก็ ตั้งสตรีหรือบุรุษทุศีลให้เป็นเจ้าของสมบัติ อันนี้คือข้อสุดท้ายนะเป็นข้อที่สี่นะ ตั้งสตรีหรือบุรุษทุศีลให้เป็นเจ้าของสมบัติ ในเมื่อ ครอบครัวนั้นสามีภรรยาลูกนะ แต่ พ่อบ้านออกนอกลู่นอกทาง ไปเที่ยวไปเตรสัมมาเลเทเมากินเหล้าเมายาไม่รับผิดชอบในครอบครัว แต่แม่บ้านก็ นิสัยอ่อน ได้เงินเดือนมาได้อะไรมาก็มอบให้พ่อบ้าน เป็นเจ้าของเป็นผู้จัดการ พ่อบ้านก็ทะเลทลาย แถลกไปเรื่อยผลที่สุดตระกูลนั้นก็อยู่ไม่ได้แต่กระจุยอีกเหมือนกันเพราะอะไร เพราะว่า ตั้งสตรีตั้งตั้งบุรุษให้เป็นเจ้าของสมบัติ เมื่อ แม่บ้านก็เหมือนกัน พ่อบ้านแม่บ้านแต่แม่บ้านทะเลทลาย ไม่รู้จักความรับผิดชอบ พ่อบ้านเขาเกรงใจมอบความไว้วางใจเอาเงินให้แม่บ้านทั้งหมด ได้เงินเดือนมาแล้วก็ให้แม่บ้านเป็นผู้จัดการเป็นผู้ จัดเอาหงอาหาร จ่ายเงิน แต่แม่บ้านได้เงินมาใจใหญ่ ใช้ไอ้ลุยชุยแฉกไปหมด มีอะไรขวางหน้าจ่ายไปหมด พอในสุดกันนะเป็นหนี้สินพลุงพลังพอในสุดก็แตกกระจุยกระจายกันอีก นี่แหละอันนี้ก็คือตั้งสตรีหรือบุรุษทุศีล คือเป็นผู้ไม่มีศีล เออไม่มี จริยวัตร เออ ไม่มีจริยธรรมที่ดีเนี่ยคนขาดศีลเนี่ย มาเป็นเจ้าของสมบัติเสียหาย นี่แหละพระพุทธเจ้าท่าน ตรัส ท่านกล่าวเอาไว้ ตระกูลอันมั่งคั่ง อันมั่งคั่งไม่ตั้งอยู่ได้นานเพราะสถานสี่ ไม่แสวงหาพัสดุที่หายแล้ว ไม่บูรณะพัสดุที่ค้ำค่า ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคสมบัติตั้งสตรีหรือบุรุษทุศีลให้เป็นเจ้าของสมบัติ อันนี้คือธรรมของพุทธะที่พระพุทธเจ้าที่ท่าน สอนพวก เรา พุทธบริษัททั้งหลายให้พวกเราคิดดูสินะนำไปพิจารณาดูเพราะนั้นตัวของเราขาดจุดไหน หรือมันไม่ขาดแต่มันไม่ขาดก็ภาคภูมิใจที่วันไม่ขาด ไม่เป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสท่านกล่าวเอาไว้ แล้วมันขาดนิดๆหน่อยๆแล้วก็เออจุดนั้นใช่จริง เราควรจะทำให้เต็มขึ้นเพิ่มเติมให้เต็มขึ้นในจุดนั้น เออมันจริงอย่างที่ท่านได้ตรัสได้กล่าวเอาไว้ นี่แหละอันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นกระจกเงาหรือเป็นเส้นบรรทัด ที่พวกเราจะเดินตามแนวแถว พระธรรมคำสอนของพุทธะถ้าเราเดินตามและปฏิบัติได้ ตามหลักธรรมคำสอนแล้วนะชีวิตของเราทั้งชีวิต ก็จะราบรื่นเจริญรุ่งเรืองทั้งคดีโลกและคดีธรรมนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะพระเณรลูกหลานทุกองค์ ศรัทธาญาติโยมทุกคน ที่หลวงพ่อได้ยิบยกหยิบยกธรรมคำกล่าว เป็นธรรมคำกล่าวของพระพุทธเจ้าที่มาบอกกล่าวขยายผล ให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง แต่วันนี้หลวงพ่อเองก็อย่างที่ได้พูดเบื้องต้นว่า ช่างจิตช่างใจว่าจะไปภูเจ้าก้อ มุกดาหารที่เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อที่หลวงพ่อรักเคารพยิ่ง ที่ว่าเป็น บุพการีทั้งฝ่ายธรรมะนะ บุพการีทั้งฝ่ายโลกก็คือพ่อแม่ของหลวงพ่อเนี่ยเกิดมาจากพ่อแม่นะ หลวงพ่อก็ระลึกถึงพระคุณของท่านอีกเหมือนกัน ที่ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เกิดมา แต่เมื่อใหญ่ขึ้นมาท่านก็หมด วิชาที่จะสอนแล้วท่านก็ส่งมา ให้หลวงปู่ล่าหลวงปู่ล่าท่านก็รับ เราก็เป็นศิษย์ของท่าน เป็นลูกหลานของท่านสมัยนั้นท่านก็อายุเพียงสามสิบกว่าปีนะศรัทธาญาติโยม ท่านบวชมาสิบเอ็ดปีนะ สิบเอ็ดพรรษานะ หลวงพ่อก็สิบเอ็ดปี ปีนั้นนะปีบวชนะ พรรษาหลวงปู่ล่าเท่าไหร่ เออก็ถ้าถ้าท่านอยู่ถ้าว่าท่านอยู่เดี๋ยวนี้นะ พันยาพรรษาของหลวงปู่ล่าก็เจ็ดสิบสองปีละ เจ็ดสิบสองปีจะเข้าเจ็ดสิบสามปีละ หลวงปู่ล่าเจ็ดหลวงพ่อบวช ปีท่านบวชพอดี เนี่ยอยู่กับหลวงปู่ล่าเป็นเวลาเก้าปีอยู่ที่ภูเจ้าก้อนะ ท่านก็สอนแล้วสอนอีกแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ที่เป็นเณรน้อยอยู่กับหลวงปู่นะ จากนั้นก็มาอยู่กับหลวงอา เป็นเวลาสองปี นี่แหละชีวิตของหลวงพ่อเนี่ยเป็นชีวิตนักพจน์นักบวชมาโดยตลอด จากนั้นก็ไปอยู่กับหลวงปู่แหวนอีก ปีสองพันห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบเอ็ดกลับมาหลวง อยู่กับหลวงปู่จามอีกรอบรอบที่สองท่านพาลงมา สองพันห้าร้อยสิบสอง มาอยู่ที่บ้านตาด จนถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะอยู่กับหลวงบ้านตาดที่นานกว่าเพื่อนทั้งหมด อยู่กับหลวงตามหาบัวนะ ไม่ไม่ได้ขยับไปไหนเลยอยู่ที่นั่นตลอดออกจากนั่นก็มาที่นี่เลยล่ะ นี่แหละชีวิตของหลวงพ่อเป็นชีวิตของพระป่าพระดงจริงๆ แต่ดูก็ดูแล้วก็อืม นึกย้อนหลังดูก็มาน่าภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะอะไรเพราะว่า ตัวเองไม่ได้ทำความชั่วเสียหายอะไรเป็นนักพจน์นักบวชมาเรื่อยๆปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม อยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับพระป่าพระดง ดำรงทรงธรรมมาเรื่อยๆอยู่ อยู่ในหลักพระธรรมมาเล่นหลักพระธรรมวินัยมาเรื่อยๆเพราะครูบาอาจารย์แต่ละองค์เนี่ยก็เป็น เเป็นผู้ มักน้อยสันโดษทั้งนั้น แต่อยู่องค์หลวงปู่ล่าก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันในการแนะนำสั่งสอน คุณธรรมของท่าน เป็นผู้มักน้อยสันโดษมาอยู่กับหลวงปู่จาม ก็เป็นพระที่สันโดษมากอีกเหมือนกันไม่ลืมตัวนะ มาอยู่กับหลวงตามหาบัวโอ้ตอนนี้เข้มงวดกวดขันมากเลยนี่ เออนี่แหละไปอยู่กับหลวงปู่แหวนท่านก็ไม่พูดนะ มีแต่ท่านทำให้เป็นตัวอย่างให้ดูท่านเองหลวงปู่แหวนพูดน้อยมาก อายุของท่านก็มากแล้วคราวนั้น มีแต่หลวงปู่หนูนั่นเป็นพระที่รองลงมาท่านแสดงธรรมท่านเทศให้ฟัง ทุกวันพระที่ศรัทธาญาติโยมมา แต่หลวงปู่แหวนท่านไม่พูดนะนี่แหละ หลวงพ่อไปอยู่กับครูบาอาจารย์ ถือว่าเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ น่ารักเคารพนับถือเลื่อมใสถ้าไม่มีครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว เราจะเป็นคู่คนขึ้นมาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราจึง น้อมกราบคารวะ ถึงเราจะไม่ได้ไปในงานครบรอบของท่านห่างไกล เราก็ยังยกมือไหว้ เคารพคารวะท่านอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับพระพุทธเจ้า ท่านอยู่ประเทศอินเดีย ตรัสรู้ที่ประเทศอินเดีย แต่เราอยู่ประเทศไทยแต่เราก็ยังน้อมนำลึกถึงกราบคารวะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในจิตในใจอยู่ตลอดเวลานะเพราะอะไรพระเพราะว่าเรานับถือพระธรรมคำสอนของพุทธะ เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วถูกต้องเป็นธรรม เพราะนั้นเราจะอยู่ณสถานที่ใด เราก็ยังนอบน้อมกราบไหว้คารวะเคารพสักการะ ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เรา ได้เข้า ศึกษาได้นับ เข้าไปเคารพได้ไปศึกษาในธรรมคำสอนของท่านท่านได้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวเรา เราก็จะนำธรรมคำสอนของท่านมาประพฤติปฏิบัติ ก็ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์บอกกล่าวแนะนำแล้ว เราก็คงจะ เป็นคนดีเป็นแนวความคิดที่ดีไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะนั้นถ้าลบเราไปคบคนพาลมันก็ไปทางผิดอีกเหมือนกัน ท่านนั้นเราคบแต่บัณฑิต บัณฑิตนักปราชญ์ก็พาไปหาความสุขความเจริญได้นะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพร